อาจารย์
เชิญ
ขอโอกาสค่ะ พอดีได้ไปท่องพระสูตรให้แม่ของแฟนฟังอะค่ะเขาป่วยเป็นมะเร็งตับ
อ่าฮะ อ๋ออ่าฮะ
แล้วก็น้ำท่วมปอดด้วยค่ะ
อ๋อ
2 อาทิตย์ก่อนเสียชีวิตก็โยมก็ได้หยิบพระสูตรอานาปาค่ะ อานาปานะคะ2 อาทิตย์
อ่าฮะ อืม
ตอนนี้เสียชีวิตแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ก็หน้าตาสดใส
อืม
ซึ่งคนทั้งโรงพยาบาลนะคะก็งง เพราะว่า
อ่าฮะ
ก่อนหน้านั้น2 อาทิตย์ก่อนก็มีคนเสียชีวิตแบบนี้เหมือนกัน
อ่าฮะ
5 ศพค่ะ
อ่าฮะ
แต่ศพดำนะคะ
แต่ศพดำ
ค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
มะเร็งตับ
เป็นมะเร็งที่ตับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าแม่ของแฟนนี้ไม่เลยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก่อนเสียชีวิตนี่ก็ประมาณว่าเหมือนอยู่กับลมหายใจ ที่เหมือนโยมสอนไปอะค่ะ
อืม อ่าฮะ
ผิวพรรณสดใสค่ะ
ผิวพรรณสดใสขึ้นมานะ
ค่ะแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ
ไม่มีกลิ่น
ค่ะโยมมีรูปก่อนที่จะเผาอะค่ะ
อืม เหรอ
ประมาณ7 วันก่อนเผาแล้วก็เขาก็แบบ
อ่าฮะ
เหมือนอะไรนะถอด ปลั๊กเย็นนะเครื่องเย็นค่ะ
อ่าฮะ
ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะซึ่ง101นี่ร้อนมากเลยนะคะ
อืม
ไม่มีอาการเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ
จาก7 วันผ่านมาก็ยังเหมือนเดิม
ค่ะเหมือนเดิมค่ะหน้าแบบยิ้มสดใสผิวนวล
อืม
ซึ่งก่อนที่เขาจะเผารู้สึกเขาจะ ถอดปลั๊กตู้เย็นปลั๊กที่แช่นะคะ
อ่าฮะ
ประมาณ น่าจะ20 กว่าชั่วโมงค่ะเพราะว่าเขากลัวไม่ไหม้ค่ะ
อ่า อืม
แต่พอหลังจากนั้นโยมก็ได้ไปถ่ายรูปมา
อืม
ไม่เป็นไรเลยค่ะเหมือนเดิมแล้วก็โยมก็เข้าไปใกล้ๆก็ไม่มีกลิ่นค่ะ
อ่า อ่า
ซึ่งลูกๆเขาก็งงเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรโยมก็ว่าน่าจะเป็นศาสนีปาฏิหาริย์
อืม ล่ะ
ของพระพุทธเจ้าค่ะก็เลยอยากจะ
ดีมากเลย ถ่ายรูปมาด้วยเนาะ
ค่ะถ่ายรูปมาเยอะเลยค่ะพระอาจารย์
ดีดี ไว้ส่งมาให้ทีมงานนะ
ค่ะจะดูก็ได้นะคะ
ล่ะอ่า
ค่ะ ค่ะกราบเรียนแค่นี้ค่ะสาธุค่ะ
อ่า มีรูปไหมไหนดูซิ ก็เลยบอกให้พวกเราที่ได้ทดลองกันเนี่ย ก็หลายศพแล้วอย่างที่บอกช่วยมาบอกกันแล้วก็จะได้ยืนยันกัน นะ ว่าผู้ที่ได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเนี่ย นะ พระศาสดายืนยันว่าละสังโยชน์5ได้แน่นอน แล้วสิ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้คือผิวพรรณก็จะผ่องใส เข้ามาใกล้ๆเลยเข้ามาใกล้ๆ
อันนี้คือ7 วันผ่านไปแล้วนะคะแล้ว101 นี้อากาศร้อนมากเลยค่ะอาจารย์
อืม อ่าฮะ อืม
ซึ่งคนป่วยนี้อายุ80แล้วก็เหมือนข้างในนี้จะเละหมดแล้วค่ะหมอบอก
นะฮะ
แต่ก็คือไม่เป็นไรไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยค่ะ
อืม อ่าอ่า มีภาพเดียวเหรอหรือมีอะไร หลายภาพใช่ไหม ลองเลื่อนภาพไปซ้ายขวาเปรียบเทียบให้กันดูเนาะ
ค่ะอยากให้แบบญาติโยมได้เห็นกันนะคะ
เดี๋ยวจะเอาไปขึ้นกล้องให้
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยว
ดูค่ะพระอาจารย์
ก็นี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะ ที่มายืนยัน รู้สึกเราจะมายืนยันกันแทบทุกอาทิตย์นะ <laughs> มีคนตายกันทุกอาทิตย์ ก็ช่วยมายืนยันกันนิดหนึ่งนะ ให้เราได้เห็นประจักษ์ว่าที่พระศาสดาตรัสไว้นั้นเป็นความจริงนะ นี่ก็เป็นภาพของ ศพที่เสียชีวิตนะ เมื่อสัปดาห์ก่อนก็ มา นะ นี่7 วันแล้วนะเนี่ย
ที่โยมไปถึงอะค่ะประมาณบ่าย
อ่า
4 โมงสดใสกว่านี้อีกนะคะเพราะว่ายังไม่ได้แช่เย็นยังไม่ได้อะไรอะค่ะ
อ่าฮะ อืม
แล้วโยมก็ได้ไปจับก็ตัวอุ่นๆแล้วก็ไม่กินลูกๆเขาก็เอามาอาบน้ำที่บ้านนะคะลูกๆเขาก็บอกว่า
อ่าฮะ
แบบตัวนิ่มตัวหอมตัวนวลอย่างเงี้ยเขาก็แบบเออเป็นปาฏิหาริย์นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผิดปกติโยมก็ได้เล่าให้เขาฟังเหมือนกันนะคะ
อืม อืม
แต่ลูกชายเขาก็เชื่อค่ะ
อืมซึ่งที่โรงพยาบาลเขาก็เปรียบเทียบได้กับศพอื่นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ 5 ศพอะค่ะ
5 ศพนี่คือ
ลูกสาวเขาเล่าให้ฟังว่าพยาบาลมาบอกว่า5 ศพก่อนหน้านั้นก็เป็นโรคเดียวกันเนี่ยศพดำซึ่งก่อนหน้านี้คนป่วยนี่ก็ตัวผอมนะคะตัวผอมมากเพราะว่าโยมเห็นเขาก็ถ่ายรูปให้ดูก่อนจะเสียชีวิตประมาณสัก
นะฮะ อ่าฮะ
5-6 ชั่วโมงเนี่ยค่ะเขาส่งมาให้ดูก็ตัวผอมตัวหน้าไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ
อืม อ่าฮะ
จะคนละอย่างกันเลยอะค่ะ
อ่าอืม
จะผอมจะอะไรแต่พอแบบเหมือนจะสิ้นใจนี่เหมือนลูกสาวเขาบอกว่าไม่ทรมานไม่เจ็บปวดเลยนะคะ
อ่า
ไม่แบบว่าแบบ อาการแบบค่อยๆแบบว่าเหมือนเราแบบสมาธิอะค่ะพระอาจารย์
อ่าฮะ
แบบค่อยๆถอดลมถอดลมถอดลมแล้วก็จนถึงแบบออกมาทางปากค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะอืม
แต่ก่อนที่ช่วง2 อาทิตย์อะค่ะที่โยมไปเยี่ยมก่อนที่เขาจะเสียนะคะแล้วโยมกลับมากรุงเทพเนี่ย
อ่าฮะ
ก็โยมก็ไปท่องพระสูตรอนาปาใช่ปะคะแล้วทีนี้เสร็จก่อนจะกลับก็ไป
อ่าฮะ
ไปบอกลาเขานะคะว่าจะกลับกรุงเทพแล้วนะเดี๋ยวจะมาใหม่
อืม อืมอืม
ก็คือโยมคิดว่าเขาคงแบบไม่ได้ใส่ใจที่โยมท่องไปอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
เขาบอกเอ้าจะกลับแล้วเหรอแล้วใครจะมาท่องแบบ ไอ้ พระ
พระสูตรให้ฟัง
แต่เขาเรียกพระสูตรไม่เป็นนะเขาบอกอ่ะแล้วใครจะมาสวดมนต์ให้เขาฟังเนี่ยเขาบอกเงี้ย
อ่า อ่าฮะอ่า
เอ้าเราอุ๊ยดีใจอุ๊ยเขารับรู้ได้ว่าเรา สอนเขาอะค่ะว่า
อ่า
แม่ เจ็บใช่ไหมเขาบอกเขาเจ็บมากเพราะว่าระยะสุดท้ายแล้วไงคะ
อ่าฮะ
เขาบอกทำไมมันไม่หายสักทีโยมก็เลยบอกว่าอยู่กับลมหายใจเยอะๆนะแม่นะแบบว่า
อืม
แบบหายใจเข้าหายใจออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
อ่า
ร่างกายมันไม่ใช่ของเราโยมก็บอกอย่างเงี้ยเขาก็
อ่าฮะ
แบบเหมือนไม่รับรู้อะค่ะแต่พอวันจะกลับเนี่ยเขารับรู้ได้เลยอะค่ะ
อ่าฮะ
เขาบอกอ้าวแล้วใครจะมาท่องมาสวดมนต์ให้เขาฟังเนี่ยเอากลับแล้ว
นั่นแหละ คือ เขานิ่งเขาพยายามจะทำไง
ค่ะ
พยายามทำตามเราก็พยายามจะนิ่งแล้วก็ทำ งั้นเวลา ท่องพระสูตรหรือเปิดแผ่นให้กับผู้ป่วยเนี่ยให้เข้าใจว่าขณะที่เขานิ่งเนี่ยเขาพยายามจะทำแล้วนะ
ค่ะแต่โยมไม่รู้นึกว่าเขาเจ็บไงคะแต่มารู้วันที่จะกลับจะเดินทางกลับอะค่ะเขาบอกอ้าวแล้วจะกลับแล้วแล้วใครจะมาต้อง
อ่า อ่า อืม
<chuckles> สวดมนต์ให้เขาฟังล่ะเราก็บอกเดี๋ยวมาใหม่นะเดี๋ยวแม่ต้องหายก็บอกเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อย่างเงี้ยก็เป็นครั้งสุดท้ายก็เลยสอนเขาว่า
อืม อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อืม
ให้อยู่กับลมหายใจนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่า
ก็เลยคิดว่าเขารับรู้ได้เลยอะค่ะเพราะว่าเขาถามหาธรรมะ
อ่าฮะ
ซึ่งก่อนนั้น2 อาทิตย์อะค่ะพระอาจารย์
อ๋อ ดีดี
ค่ะสาธุค่ะ
อืม นะนี่ก็ยืนยันอีกท่านหนึ่งนะที่ หลังจากตายแล้วจะมีผิวพรรณผ่องใส ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นพี่ชายของโยมอีกคนหนึ่ง นะ นั่นก็บอกเป็นคนที่ผิวดำนะผิวคล้ำแต่หลังจากตายแล้วญาติมาดูเหมือนว่าศพทาขมิ้นนะแต่ยังไม่ได้ทำอะไรผิวพรรณผ่องขึ้นมาเลย นะ นี่ก็ ทำให้ ญาติพี่น้องเบาใจแล้ว นะถ้าเป็นไปตามที่พระศาสดาตรัสก็คือจะ ละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้ นะ ช่วงสุดท้ายของชีวิตของคนเราเนี่ยนะ พระเจ้าจะเป็นผู้ที่รู้ฐานะและอาฐานะ ว่าสัตว์ทั้งหลายช่วงใดควรจะบรรลุธรรมหรือไม่นะ ในช่วงที่เราใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยสัตว์จะมีอินทรีย์แก่กล้าจึงบรรลุธรรมได้เร็วอย่างนี้นะ ความตายกำลังปรากฏเกิดขึ้นแก่เขาเนี่ยมันอย่างชัดเจนนะ ดังนั้นสิ่งที่เราถ่ายทอดไปซึ่งเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คือคำของตถาคตเนี่ย คนฟังจะรับรู้แล้วก็ปล่อยวางได้ทันทีนะเข้าใจ นะ พระศาสดาก็ยืนยันว่าถึงแม้ไม่ต้องมีพื้นฐานอะไรมาเลยนะ เพราะอย่างที่ตรัสบอกกับ อานนท์เรื่องของการตายของภกุณะ ซึ่งภกุณะเนี่ยก่อนฟังธรรมเนี่ยก็ไม่ได้อะไรเลยมา อย่างละสังโยชน์อะไรไม่ได้สักอย่างนะ ก็มาทำเดี๋ยวนั้นเลยรู้เดี๋ยวนั้น นะ แล้วการบรรลุธรรมแบบนี้กับคนที่บรรลุมาแล้วแม้100 ปีไม่มีความต่างกันนะพระศาสดาก็ตรัสยืนยันไว้ นะ อันนี้อาตมาว่าเป็นประโยชน์มากเลยสำหรับทุกๆคนที่เรา เมื่อได้องค์ความรู้ตรงนี้แล้วเนี่ย มันช่วย ญาติสาโลหิตของเราได้ นะและคนที่เรารักได้ก่อนที่เขาจะ สิ้นชีวิตเปลี่ยนภพภูมิไปนะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาแล้ว ดังนั้นองค์ความรู้ที่ในโลกเนี่ยมันมีมากมายอยู่แต่มันช่วยแก้ปัญหาแก่เจ็บตายไม่ได้ แต่องค์ความรู้คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ของพระศาสดาเนี่ยมันช่วยแก้ได้นะ ทีนี้นี่ก็เป็นความโชคดีของบุคคลเหล่านี้ที่เขามีคนมา สาธยายพระสูตรให้หรือมาเปิดพระสูตรให้เขาฟัง แต่ถ้าถึงคราวของพวกเราแล้วเกิด โชคไม่ดีไม่มีใครมา อ่านพระสูตรให้ฟังท่องพระสูตรให้ฟัง สิ่งที่ควรจะทำได้คือพระองค์บอกต้องระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เอง นะ นี้ก็จะได้อานิสงส์เท่ากันเหมือนกัน นะ ที่พระเจ้าบอกว่าได้ยินต่อหน้าพระศาสดาโดยตรง ได้ยินจากสาวกที่นำคำของพระองค์มาถ่ายทอด หรือสามระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เอง ดังนั้นเพื่อประกันความพลาดเนี่ยขอให้ ทรงจำคำตถาคตให้ได้เพื่อที่เราจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองพึ่งตนพึ่งธรรม นะ ถึงแม้ไม่มีใครมาท่องให้เราฟัง ก็ให้เราระลึกด้วยใจของเรา พระองค์จึงบอกฟังคำพระองค์เนืองๆคือฟังบ่อยๆจนคล่องปากขึ้นใจ พูดตามด้วยวาจาได้ เห็นตามด้วยใจได้นึกขึ้นในใจได้ นะ ด้วยการกระทำเพียงเท่านี้เนี่ยช่วงก่อนตายโยมระลึกถึงบทแห่งธรรมได้พระองค์ก็ตรัสบอกเหมือนกันว่า จะละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ นะ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาความสงสัยลังเล ศีลพัตตปรามาสความลูบคลำในศีล กามราคะพยาบาท ห้าตัวนี้ก็จะละได้ นะก็จะเกิดความเข้าใจความพอใจความไม่พอใจยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะ แต่ถ้าใครละห้าอย่างนี้ได้แล้ว เขาจะขยับไปละอีกห้าตัวได้เป็นสังโยชน์เบื้องสูง ดังนั้นใครเคยละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้แล้วก็จะขยับชั้นเป็นอรหันต์ แต่ใครยังไม่ได้อะไรเลยเป็นปุถุชนจะขยับขึ้นเป็น อริยบุคคล ขั้นที่ละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้ เป็นอย่างนี้ ก็คิดว่าคงไม่เป็นการยากเกินไปสำหรับการที่เราจะสละเวลามาฟัง คำของพระศาสดาเนืองๆนะ แล้วให้เกิดความคล่องปากขึ้นใจ แล้วถ้าเราแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือความเห็น พระศาสดาก็ยืนยันอีกว่า ถึงเธอจะขาดสติหลงลืมทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดานั้นเธอจะบรรลุธรรม นะ นี่พระสูตรนี้ก็มีประโยชน์มาก